มันเตะบ่วงมาไกลเหลือเกิน แต่ว่าก็บ่ได้หนู คงจะไม่ได้ทำน้ำพริกแล้วนี่ แบบนี้ มันเฮ็ดบ่วงน้อยๆ เผื่อมันถืก ใส่สองคืนแล้วบ่ถืกครับ ไปถืกหม่องใดล่ะ ยามใดสิได้มานี่ ป๊าดโธ่ เหยียบบ่วงข่อยแป๊ดแป๊ดมานี่แหม <laughs> ตาย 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 เก่งปานนี้ติหนูนี่ กำลังเห็นนี่มันเก่ง กระโดดเหยียบเลยว่ะ หนูยังเก่งแต่ว่า สายแล้วครับ สายยังมายามบ่วงอยู่ 9 โมงยังบ่กำลังมาฮอด ไปใส่หลายหม่องเกิน แต่ก็บ่ได้หนู หายากเข้าคู่มื้อหนูนี่ หม่องกะผ่าน หม่องกะบ่ผ่าน เออ มันสิเอาจั่งใดวะกับหนูนี่ บ่ได้กินดอกนี่ บ่มีหนูเลย ตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวยามบ่ถืกจักมื้อสิได้เน่า ยามบ่เบิด เออ เก่งว่าหนูหมู่นี่ บ่ถืกพอโต ขวดก็หลายอยู่ บ่ได้เฮ็ดน้ำพริกแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นนะครับ ไม่ได้ทำน้ำพริกซะแล้ว หนูไม่ถูก ไม่ถูกหนู บ่ถืกหนู ใส่บ่วงบักหลาย หนูก็เก่ง บ่ได้กินดอกมื้อนี้ อด อดแดก <laughs> ตัดหญ้าต้อนให้มันเข้าวงแคบนะ มันอาจสิต้อนเข้ามาในหม่องมันขวดฮูนะ เดี๋ยวไปตัดหญ้าต้อน <coughs> เดี๋ยววงมันแคบลง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่มาให้กำลังใจกับลุงทัศนะครับ หนูก็หายากเข้าทุกวันนะ ว่าจะได้สักสี่ห้าตัวต้อนรับปีใหม่ แต่วันนี้ก็ไม่ได้สักตัวเลย ได้กินแห้ว กินแห้วมา 4-5 วันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ชาวยูทูบ ยูทูบเบอร์ทุกท่าน สวัสดีครับผม